โอเคครับผม ก็สวัสดีครับผมพบกับช่อง MP2S นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องสุ่มกิจกรรมนะครับคริสต์มาสนะฮะ โอเค8กล่องอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่100 150เดี๋ยวจะเปิดก่อน150แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเปิดตัว8กล่องก่อน เกิดจาก เฮ้ยถึงวัน เนื่องจากช่องเต็มนะครับ โอเค มา เปิดสัก50กล่องก่อนนะ ลุย อือหือ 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 อันนี้ลุ้นเงิน โอ้โห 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 ได้คุมวันเดียวเองเหรอเฮ้ย ของที่ได้ เหี้ยเอ้ย อ๋อ คิเลต อ๋อ โอเคครับ ได้ไปคิเลต ลืมดูเมื่อกี้ เฮ้ย แต่คิเลตมัน ราคาตกอยู่หรือเปล่าวะ อ๋อ คิเลต อาวุธ โห ชัดครับ เหลือแค่12,000ครับผม ไอ้เหี้ยเอ้ย โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดตรงนี้แล้วกัน แว้นมอเตอร์ไซค์ไปกัน เปลี่ยนที่เปิดครับ มา ขอเปิดตรงนี้แล้วกัน 50 ใบ อะไรมาครับผม โอ้ยบู เอ้ยมันเป็นบู เฮ้ย ทำไมของดีๆไม่ออกเนี่ย โอเคครับ ไปกันต่อครับผม เดี๋ยว เอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน มา ขออีก50ยาล้วนๆ โอ้ผมจะบ้าผมเก็บไว้ตั้งเยอะเฮ้ยจะไม่ออกจริงเหรอวะ สายฟรีเรา แย่จริงๆนะครับ 50 50 45เอา อ๋อคลังเต็มนะครับ โอ้โห เย้ย โอเคครับ เดี๋ยวอันรอบสุดท้ายมาเปิดนี้ก็ได้ ตอนนี้เราไปหาที่เปิดก่อน ผมจะเปิดในเมืองไอซ์อย่างเดียวนะครับ เพราะว่า มันเป็นจุดกำเนิดของ Warrior นะ มันเกิดที่เมืองนี้ กลับมาเปิดบ้านเกิดมันก็ให้กูดีๆหน่อย อยากได้ใบแอมอ่ะ มาจุดแรก Go อ้าว ช่องเต็มครับ แป๊บ เมื่อกี้มี145เปิดมาครับ เพิ่งเปิดไป12แล้วเหรอ โอ้ช่างมันครับ <laughs> งั้นเอาเป็นเปิดใหม่แล้วกัน 50 3 วันเอามาทำไมวะ โอเคครับไฟเตอร์ ซึ่งราคาโคตรตก อ้าว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว โอเค เปิดนี้ก็ได้ มันอาจจะเป็นโชคชะตา ลุย ไปครับ โอ้โห ขวดเลือดทั้งนั้น อีเหี้ยเอ้ย พระเจ้าจอร์จ ของ แล้วคือมันเป็นวันด้วยนะ พวกเนี้ย โอ้โห จบเลย โห ดูสิมานาผม เฮ้ย ดีที่สุดของมันก็น่าจะเป็นใบนี้นะครับ แต่ก็ ราคาตกจัด ไปไป ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ขี่รถอ้อมเมือง 50 มา โอ้โห เงียบกริบของความดีครับ ไม่มีเลย โอ้โห โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายละ 78 อัน เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเราเปิดทั้งหมดกี่อัน ครั้งแรกที่เมือง ครั้งที่2ตรงกลาง 30 อ๋อ ตรงนี้ 150 มีครั้งแรกที่เมือง 2 ตรงนี้ 3 ตรงนี้ ตรงนี้เป็น 150 แล้วก็มีตรงนี้ 200 250 กับ 300 เมื่อกี้ แล้วก็ รอบนี้เป็น 400 ครับผม มา 50 รอบนี้ไปเลย 78 ลุย ลุย ขอดีๆบ้างเถอะ ใบอะไรก็ได้ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ <laughs> แตก โอ้ยเฮ้ย ตอนนี้คือสิ่งที่ได้ครับผม มอเตอร์ไซค์1คันนะครับ แล้วก็ใบขี้เหล็กครับผม อาวุธ ไม่มีอะไรละ เลือด น้ำเงินเชียว โอเคครับ ก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ โอ้ บ๊ายบายครับผม เศร้าใจ